และอีกช่วงหนึ่งที่หลายต่อหลายคนรอดูนะคะ มาถึงแล้วกับ CP Will You Marry Me แต่งงานกันเถอะค่ะ
ผลิตภัณฑ์อาหารจาก CP
และนี่คือ CP Will You Marry Me แต่งงานกันเถอะเรียลลิตี้ขอแต่งงานสุดเซอร์ไพรส์ที่จะสร้างความประทับใจไม่รู้ลืม จากสัปดาห์ที่แล้วทาง CP ได้ค้นหาผู้โชคดีที่เข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับช่วง CP Will You Marry Me ใน Facebook ของรายการศึกน้ำผึ้งพระจันทร์เพื่อทำการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน จนได้พบกับคุณไผ่พรรณภาลัทธิอุรม หญิงสาวผู้มีเรื่องราวความรักที่น่าสนใจ โดยคนรักที่ตัดสินใจร่วมมือกับทาง CP เพื่อขอเธอแต่งงาน คือคุณกัง สการ รัตนชลทาน ทายาทเจ้าของกิจการค้าวัสดุก่อสร้างรายใหญ่ในอำเภอหัวหิน ปัจจุบันคุณกังทำงานอย่างหนักเพื่อทดแทนที่เคยทำตัวเหลวไหลในอดีต รวมทั้งเพื่อพิสูจน์ให้พ่อของเขาเห็นว่า ความรักระหว่างเขากับคุณไผ่ไม่ได้ส่งผลให้การทำงานของเขาแย่ลง ถึงแม้ตอนนี้คุณกังจะรู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่า พ่อของเขาไม่ค่อยชอบคุณไผ่และไม่ค่อยเห็นด้วยในความรักครั้งนี้ จนเขาต้องย้ายออกมาอาศัยอยู่นอกบ้านกับคุณไผ่เพียงลำพังก็ตาม
ก็ที่ออกจากบ้านก็ ด้วย บรรยากาศด้วยอะไรทำให้ผมรู้สึก อึดอัด ทำให้ผม ตัดสินใจว่า ผม ออกไปอยู่กันข้างนอก ดีกว่าครับ
และแม้คุณพ่ออาจจะไม่เห็นด้วย แต่คุณกังก็ตัดสินใจร่วมมือเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานคุณไผ่กับทาง CP โดยมีคุณอู messenger หนุ่มที่เรื่องราวการขอแต่งงานของเขาเคยสร้างความประทับใจให้คุณไผ่ร่วมมือเต็มที่
รักมากครับ คือคนคนหนึ่งที่เป็นทั้งชีวิตอะครับ ไม่ใช่คือส่วนหนึ่งไม่ใช่ส่วนสำคัญคือเป็นทั้งชีวิตอะครับ อธิบายไม่ได้
ผู้ชายคนนี้ยังเป็นคนดีของเธอถึงผิดไปบ้างยามเพลอแต่ใจรักเธอนั้นยังคงที่ รักอาจมีมารแต่ไม่มีวันพรากใจดวงนี้ทุกอย่างต้องไปได้ดีขอเพียงแฟนพี่เข้าใจ
ขอสัญญา ว่าเขา จะเป็นคนที่ดีกว่านี้ และจะเป็นคนเดียวที่ดูแลตัวเอง ไปตลอดชีวิต อือฮึ เราแต่งงานกันนะ
แต่งแต่ง
เรื่องราวการขอแต่งงานยังไม่จบเพียงเท่านี้ เมื่อคุณอูกลับมาพร้อมของขวัญชิ้นพิเศษที่เตรียมไว้ให้คุณกังและคุณไผ่ และของขวัญชิ้นพิเศษชิ้นนี้ ก็เป็นแค่ผัดหมี่ซั่วธรรมดาธรรมดาแต่กลับสร้างความเซอร์ไพรส์ให้คุณไผ่และคุณกังได้อย่างไม่น่าเชื่อ ผัดหมี่ซั่วชามนี้มีความพิเศษอย่างไร บทสรุปความรักของคนทั้งคู่จะประทับใจมากแค่ไหน ไปติดตามกันได้เลยครับ
ฝีมือป้าแน่เลย
อือฮึ
ใช่ไหม
และตอนนี้คุณอูของเราก็กลับมาอีกครั้ง เพื่อนำคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมาวางให้คุณกังและคุณไผ่ได้รับชมบางอย่าง จะเป็นอะไรเราลองไปติดตามพร้อมๆกับคนทั้งคู่เลยครับ
คือผมอยากพิสูจน์ให้ครอบครัว ได้รู้ว่าการที่ผมมีความรักเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ผมเหลวไหลหรือ การงานชีวิตผมจะ เปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดีครับ
นั่งแล้ว ลูกต้องการอะไรอะบอกมาเลยลูก ป้าเลี้ยงบุ๋มมาตั้งเล็กๆแล้วไม่เป็นไรหรอก
ป้าฟังนะ คือ ที่ผมทำทุกอย่าง มันทำให้ครอบครัวป้าไม่ครอบครัวจริงๆนะ
แก่แล้วมันรู้นะป้ารู้นั่นแหละ ถ้าตกลงปรงใจกันแล้วก็ บอกได้นะบอกถ้าพร้อมกันนะ
ฮะ
ถ้าพร้อมกันนะไม่มีปัญหาป้า ผมจะมีครอบครัวผมต้องเป็นพ่อ ที่ดี นะ ถ้าลูกมีปัญหาอึดอัดอะไรก็ บอกได้บอก ป้าไม่ทำอะไรทำเพื่อลูกแค่นั้น
ขอโทษป๊า สำหรับ เรื่องที่เข้าใจผิด สำหรับทุกอย่าง ที่อาจจะ ทำให้ป๊าไม่พอใจ หรือไม่เข้าใจ ขอโทษครับ เรื่องราวในวันนี้เหมือน เป็นกุญแจ ปลดล็อกความคิดความรู้สึกอะไรที่ มันติดค้างอยู่ ในใจครับ วันนี้ทุกอย่าง เคลียร์ทั้งหมดมีความสุขมากครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ CP เป็นอย่างมากครับผม ขอบคุณครับ
กลับมาติดตาม CP Will You Marry Me สัปดาห์หน้าครับ